อ่าวันนี้รัฐบาลไทย รัฐบาลไทย เบิ่งหลานจับลอตเตอรี่ให้ข่อย เลขตัวเก่าพี่น้อง หลานจับลอตเตอรี่ให้ข่อยเลขตัวเก่า เบิ่งสองใบเลย จะไม่เลขตัวเก่าเด้อนี่แต่คำเว้า คำเว้าหลานเว้าหาตัวนี้ หลานบอก หลานบอกตัวนี้ หลานบอกตัวนี้เด้อพี่น้องเด้อ อันนี้หลานรัดจับลอตเตอรี่ให้ วันนี้แต่เลิกเคยฝันนั่น เนาะ นี่เลขฝัน อันนี้เลขร้านบอก นี่เลขฝัน ลอตเตอรี่ได้บ่ ลอตเตอรี่เดี๋ยวแต่เลขตัวเก่าไหม เอา ร้านจับให้ก็เอาไปเพื่อถูก จับว่าจับเลขตัวเก่าให้ข่อยเด้นั่น จับเลขตัวเก่าให้ข่อยเด้นั่น แล้วก็มีเลขตัวหนึ่งสิมัก นะ นี่รัฐบาลไทยเด้พี่น้อง ชอบ ก็จัด ปัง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  ลอตเตอรี่ค่ะ ลอตเตอรี่ตัวเก่าเด้อ ลอตเตอรี่ตัวเก่า ใครมักเอานำบ่มักอะ เลื่อนผ่าน ปังปัง แล้วตัวนี้ตัวหนึ่งที่มักเด้อ แต่ว่าเน้นตัวนี้เด้ เน้นสองตัวนี้เด้ เน้นสองตัวนี้พอ